Good evening ครับ <laughs> เบิ่งค่ะ พี่น้อง ดูค่ะ
พวกสภาพบางอย่าง
ดูสภาพดูการเข้างานของเราค่ะ
มันไหวบ่มานี่
บูป้าบูดง วันนี้ เข้างานเร็วหน่อยนะคะ เพราะว่าทางเข้าแบบทรหดมากสุดๆ แล้วเอารถเข้าไม่ได้ เป็นไงคะ ทางเข้าสุดยอดไหมคะสวัสดีค่ะ โอ้ยตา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 ยพี่น้องคะนี่ละทางเขา ตอนนี้ประมาณ5:30นะคะ โอ้ยแต่กินเป๊ปซี่เย็นๆตอน
อยู่หลังอันเดมันสุดท้าย
ใช่ค่ะตอนนี้ทีมงานเราก็กำลัง โอ้ยเขาจะมาจองศาสตร์แล้วพ่อยุทธไม่ทิ้งสวัสดีครับ <laughs> ปีนขั้นแท่หน้ามา
บักเสียมหาผู้สาวมาใส่ดิ
ปีนขั้นแท่หน้ามาเนี่ยพอ
เสียมหาผู้สาวมาใส่
สุดยอด
ทำมาตะคู่
พูนจอดรถข้างบนคุณค่ะบูปลาบูดงมาค่ะ
เอายางเอาบัดนี้ปวดแขนแล้ว
เอ้ยดูซิพี่ปันปันเอาตัวเล็กมาด้วย
ยัง
เดี๋ยวเราไปดูว้าเต็นท์น้องแอมอยู่ไสน้อวันนี้นี่แหละค่ะภารกิจตามหาเต็นท์นางเอกนะคะ แม่สวัสดีค่ะ
โอ้ไม่ได้มาเร็ว
<laughs> มาเร็วค่ะมากับพี่ปันปันครับ สวัสดีค่ะ คุณย่าอุ้ยเสื้อสวยมากเลยครับเสื้อเขียว
จอดเหี่ยวกับเป็นล่ะ
<laughs> ไม่ละมาหน่อย มาลูกมา มาหน่อยมาหน่อย
เปล่าขึ้นมาเด็บ่ทาง
<laughs> มีขั้นแท้อีกค่ะ
เปิดขึ้นทางนี้นี่นี่ตามนี่
อึ๊บ
ยางมามาได้บ่
เต็นท์หนูอยู่ไสวะ
เอาหัวดุดมาเลยปะมานี่มานี่เดี๋ยวอุ้ม
ภารกิจตามหาเต็นท์ค่ะ พี่ปันปัน
อยากจะน้ำหมา
เห็นเต็นท์พี่ไหมอ่ะ เต็นท์พี่อมแอมอยู่ไหนครับ ปรากฏไหม ให้เพื่อนไปสำรวจให้ก่อน โอเค
มีคนสำรวจให้
ขอบคุณมากป้าดอยู่กลางดง พี่เมน สวัสดีครับ เดี๋ยวมาหานะ ถ่ายคลิปอยู่ เจเจเพื่อนรัก เจเจ ช่วยเพื่อนด้วย ดูค่ะ เต็นท์นางเอกอยู่ตรงนี้นะคะ
เดี๋ยวนางเอกอยู่ตรงนี้นะคะเต็นท์เจอยู่ตรงนี้นะคะ
อีลีบอ
นี่นะคะ
เลิศ
ไหน
30
อยู่ไหนฮะ ไต่เข้าไป
มากับพี่ปันปันด้วยนี่
หัว เอาไฟเหรอ
แอมงงมากเปิดไฟยังไงเหรอเพื่อน เปิดไฟหน่อยค่ะ เขายังไม่ปล่อยไฟเหรอเจเจ มันไม่ปล่อยดิ
ปล่อยอะไรไม่ติด
ไม่ติด
ไม่ได้บอกมัน
เพื่อนช่วยดูให้หน่อย <laughs> ขอบคุณมากครับ ติดยังไฟยังไม่ติดนะคะ สวัสดีครับน้องมอสสวัสดีครับ อึ๊บ ภาพบรรยากาศ หน้างานนะคะตอนนี้ประมาณเกือบ6 โมงแล้วนะคะ นี่ พี่หวานครับแม่พาไปดูบรรยากาศนะคะ พี่น้อง
มาตะเวน
วันนี้โอ๊ย <laughs> จะได้ต้นภู วันนี้จะได้ต้นภู
วันนี้โตนไม่โตนภูค่ะโตนคันนา
วันนี้มาแต่เวน ต้นคะนาเลยค่ะนี่นะคะเราจะอยู่กันแบบนี้นี่เต็นท์นางเอกอยู่ตรงนี้นะคะ
คือมาตะเวนทำไม
วันนี้มากับพี่ปันปันครับ มาก่อน
วันนี้จะดูมวยหรือจะดูหมอลำ
อีหลีสิพาไปเบิ่งมวยนี่ ว่าท่านได้นอนอยู่นี่
ไอ้ตาโคตร
<laughs> เวทีมวย อันนี้เวทีหมอลำค่ะแม่เบอร์สวัสดีค่ะ
ก็จะไปใส่ส่งไว้ไปเปรียบไว้ก่อน
<laughs> แม่จะไปซกมวยบ่ นี่หน้างานเราตอนนี้ค่ะ มาพี่น้องมาปูสาดเร็ว มาชมลำแบบ คันแทนาเลยนะคะวันนี้ เลิศมากค่ะ แล้วฝั่งนี้คือเวทีมวยค่ะ ฝั่งนี้เวทีสาวน้อยค่ะ อ้าวพี่น้องยกที่หนึ่งเริ่มขึ้น เขาอ้อมสังกะสีแบบไหนนอนนี่ เพื่อนเขาอ้อมสังกะสีแบบไหนนี่
ก็นั่นไง เข้าไปข้างบน
อ้อมเวทีมวยด้วยใช่ไหมครับ
ใช่อ้อมเวทีมวยมานี่เลย
อ้าวแล้วเขาจะชกมวยพร้อมเล่นหมอลำไหม
ใช่ แล้วก็ชกอันนี้ก็ชกไปอันนี้ก็เล่นไป
ประชันกันบ่ เอาเลิศเพื่อนจะไปเวทีไหน
อ๋อนี่ก็ต้องไปเวทีนี้แหละเพราะว่าต่อยมวยไม่เป็น
<laughs>
ไปอาบน้ำก่อน
ครับ ค่ะ เบิ่งบรรยากาศพี่น้องกำลังปูสาดค่ะ สุดยอดจริงๆ <laughs> นั่นค่ะ นี่ค่ะใครมาก่อนก็จะได้จับจองที่แบบนี้นะคะ เป็นไงค่ะพี่น้องคะ จับจองพื้นที่นะคะ ใครมาก่อนได้ก่อนนะคะ คืนนี้คาดว่าจะเต็มอายะค่ะแต่ว่าแบบ เป็นคันแท่หน้าแม่จ๋าระวังในเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ป๊าด แก๊งนี้หนูว่ามาไกลเดะนี่ <laughs> น่ารักมากๆนะคะ เวทีของเราก็เริ่ม น่าจะเกือบ 90% แล้ว สวัสดีครับ ทีมแดนเซอร์เราก็ทยอยอาบน้ำกันแล้วนะคะเพิ่นไปอาบน้ำอยู่เทิงๆเต้นหมอลำก็อยู่ประมาณนี้ล่ะค่ะ แต่มื้อนี้สิได้โตนภูแน่นอนเลยอ๋อมแอ๋มคาดว่า ต้องได้ใส่รองเท้า <laughs> โอ้ ผู้สาวทางใดน้อมากางนั่น หมวกดำดำน่ะ อืมอืม นี่นะคะ บรรยากาศยามเย็น สวัสดีครับสวัสดีครับแม่สวัสดีค่ะ
เป็นไงเที่ยวได้มายัง
เสื้อได้วันที่ 28ครับผม
จ้าโอเค
จ้ะเดี๋ยวหนูเอาให้แม่นะ
ตัวละตัวกับเจ๊แม่โฮม
ครับผม
เบอร์ L นะลูก
ได้ครับ
เฮงเฮงรวยรวยๆสุขภาพแข็งแรงปีใหม่แล้ว
ขอบคุณค่ะขอบคุณครับผม
ไม่ได้อวยพรให้ลูกสักที ไม่มีเวลา
ขอบคุณครับ ขอบคุณหลายๆจ้ะ <laughs> ขอบคุณแม่หลายๆค่ะ
รัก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 จ้า หน่วย
มื้อนี้คือสิได้ต้นผู้คันแท้หน้าแท้แม่
ให้หน่วยจอไว้ด่าก็เลยให้รถคันนั้นแหละเข้าไป หน่วย จอไว้ด่าคันนั้นก็ให้รถไฟอิดเข้าไปก็แล้วเข้าไปเขาจอด้
อุ ยรถห่อ
มาแล้วบอกแล้วฉันบอกแล้ว
ป๊าดพี่น้องจับจองพื้นที่นะคะ ของแท้ค่ะ มาแก๊งแรกเลยนะคะ มาก่อนได้ก่อนจริงค่ะ เกิดอะไรขึ้นหน้าเวทีสาวน้อย <laughs> ผู้ใดมาก่อนก็ได้ก่อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ พู้นจุ้มพู้นก็แม่นค่ะ พู้น สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นะคะ แหม่มพาเบิ่งบรรยากาศคร่าวๆ นะคะ สำหรับหน้างานมื้อนี้นะคะ เดี๋ยวแหม่มก็จะไปเตรียมตัวแต่งหน้าแต่งตัวแล้วนะคะ ค่ะ มื้อนี้หมอลำก็สิอยู่กันแบบสายลมโตนภูดังตาม <laughs> อึ๊บ เห็นน้องแอมอยู่นี่ค่ะ โอเคค่ะ พี่น้องคะ อึ๊บ นี่ค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ